เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม GM Studio นะครับผมในเกม จี ทีเอ วี นะครับผมอ่าเราก็อยู่กันในแพลตฟอร์ม ไฟว์เอ็ม นะครับผมอ่าฮะซึ่งนะครับผมทุกคนวันนี้เราอยู่กันในประเทศอ่าเชี่ยอะไรวะเราอยู่กันในประเทศเลซี่ทาวน์นะครับผมฮ่าลืมชื่อประเทศเฉยเลยอ่าประเทศนี้ก็เป็นประเทศแนว roleplay นะครับผมอ่านะครับผมวันนี้เนี่ยผมรับบทเป็น Thomas เชลบี้นะครับผมผู้ซึ่งจะมาแบบว่า จะเป็นแบบที่หนึ่งในเมืองนี้นะครับก็ผมก็เพิ่งสอบ whitelist เข้ามาเลยนะครับผมแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคแล้วก็มาเกิดอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้เนี่ยเรามาดูที่เรามีรถหรือเปล่ามาดูกันดีกว่าครับเอ๊บเอ้าไม่มีรถเลยเราไปยังไงดีวะเนี่ยคนนี้เขาน่าจะเหม่ออะไรอยู่นะครับผมไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เราต้องไปกดกดอะไรอะไรมั่งวะเนี่ย อ่าฮะเมนูยานพาหนะเอกสารแสดงบัตรประชาชนอ๋อ Thomas เชลบี้นะครับผมอ้าววันที่สี่เดือนเก้านะครับสองพันหนึ่งนะครับผมอายุยี่สิบปีนะเพศชายส่วนสูงร้อยแปดสิบกันเลยทีเดียวนะครับผมแรกเราต้องไปหารถกันก่อนนะครับผมเราคงไม่มีรถใช้เลยนะครับอ่าดูซิในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างแผนที่เปิดยังไงวะ <laughs> เอ้ยกระเป๋ากระเป๋าอ๋อ เอฟ สอง นะครับผมว่าเลซี่แคปซูลนะครับคืออะไรวะปึ๊บเฮ้ยกาชาว่ะทุกคนเอ๊ะมันคือกาชาว่ะดูดิเราจะได้อะไรปึ๊บปึ๊บอือหืออือเศษเหล็กทำอะไรได้วะเนี่ยโอ้ยเปิดต่อเกมนี้ไม่ได้นะครับเฮ้ยเงินแดงว่ะเอ๊ะวิเฮ้ยอะไรอ่ะเอ่อสวัสดีครับ
ครับ
เอ่อเมืองนี้มีเอ่อรถฟรีไหมครับผมแบบว่า รถที่สามารถขับได้ครับ
รถเริ่มต้นนะนะ
อ่าใช่ครับมันอยู่ตรงไหนครับ
ถ้าได้อยู่จุดจุดรับอ่ารับกาชา
อ๋อโอเค
ของผู้เล่นใหม่
ไกลไหมครับผม
ไม่ไกลครับไม่ไกล
โอเคครับผมขอบคุณครับเฮ้ยว่าแต่เขาทำอะไรวะน่ะ <laughs> เป็นศพ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้โอ้โหโอ้โหแต่ผมช่วยสังเคราะห์เขาบอกไม่ไกลนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนฮะไอจุดรับรถเด็กใหม่อะไรของเขาว่านี่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราวิ่งไปเรื่อยๆกันดีกว่านะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเชื่อรถใครวะเฮ้ยเชื่อรถใครวะมองซ้ายมองขวา โอ้เชี่ยแม่งล็อกอีกไอ้เวน เชี่ยรถแม่งล็อก เฮ้ยเจ้าของรถอยู่ไหนอ่า ตู้ทีมใช้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะทุกคน อ๋อน่าจะเป็นประมาณว่าร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูดิ อ๋อแว่นตานะครับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เปิดแคปซูลกันต่อดีกว่าอันนี้อะไรเนี่ย beginner capsule เฮ้ย อืม เฮ้ยมันมีรถเด็กใหม่ด้วยว่ะ เออมันต้องอย่างนี้ดิ จุดเริ่มต้น การเป็นอันดับหนึ่ง แบบที่ไหนอ่ะ เออไปถามเขาดีกว่า เอ่อคุณครับ เอ่อ
ครับ
รถกระชานี่เราสามารถไปรับได้ที่ไหนครับ รถแคปซูลนะครับ
อ่ะรถแคปซูล
ใช่ครับ
มันมันไม่เข้าตัวเหรอครับคุณได้
มันไม่ครับเราไปเบิกได้ที่ไหนครับ
เบิกคือเบิกยังไงฮะ
เออคือเมื่อกี้ผมเปิดแคปซูลผู้เล่นใหม่ครับแล้ว
อ่า
ผมไม่รู้ว่าจะไปเอาที่ไหน
กระดาษไงครับกระดาษมันขึ้นอยู่แล้วครับกุญแจรถมันไม่ขึ้นครับต้องออกเข้าใหม่รอบหนึ่งถึงจะขึ้น
อ่า อ๋อกะลาด
ใช่ครับ
อ๋อที่เป็นรูปลงรถป่ะครับ
ใช่ครับเนี่ยครับทางขวานี่เอาฟ้าให้ผมส่งไหม
อ๋อ โอโอเคครับโอเคครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ยเขาจะพาผมไปฆ่าวะเนี่ย อ๋อตรงนี้นี่เองนะครับ
แล้วก็เบิกขวานี่เลย ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ทุกที่ครับที่มีสีนี้คือเบิกได้หมดเลย
อะไรนะครับ
ทุกที่ที่เป็นกระดาษครับเบิกได้หมดเลย
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ โอเคครับไม่เป็นไรฮะ
พี่แต่รถเขายังสวยอ่ะเกือบขโมยรถเขาละ น่าจะเป็นแบบ บี เอ็ม ไอ แปด นะครับผมรถเขาดูดิ เฮ้ยนี่ไงมันต้องงี้ดิวะ เออ สวย อุ้ยอุ้ย ไม่เกือบได้จ่ายค่าซ่อมแล้วไง เฮ้ยรถแล้วมันก็รู้สึกดีอย่างนี้นี่เองนะครับ ขัดเข็มขัดด้วย อืม โคตรสมจริง สวยอะทุกคน นี่คือเฮ้ยน่าจะเป็นร้านขายรถอ่ะไปดูดิรถอะไรขายมั่ง เอ้า ตรงไหนวะ เอ้า อ๋อ เฮ้ยจักรยานสามพันห้า โอ้จักรยานก็แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย อืมโคตรเท่เลยว่ะทุกคน อืม รถแต่ละคันนี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยเอาเรื่องอยู่ เริ่มต้นหนึ่งพัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ tuning car โอ้โหหูยแต่ละคันยังสวยทุกคน อื รถอะไรก็ไม่รู้ เชี่ย เอส ยู วี เชี่ยโคตรเท่เอ๊ะเอ๊ะ เชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้โคตรเท่เลยว่ะทุกคนเราจะไป เป็นอันดับหนึ่งได้เนี่ยเราก็ต้องมีเงินก่อนนะครับผม อ่าฮะซึ่ง อ่าเราจะไปดูที่ขายของนะครับว่าเขา ขายอะไรนะ โอ้ นี่มีรถ น่าจะเป็นรถทำงานนะครับผมพวกคนรวยจอดกันเต็มเลยอ๋ออ๋อ อ๋อรถเป็นรอยเรียบร้อย โอ้โหโอ้โหพังพังกันพอดีครับอย่างนี้ เฮ้ยมาแล้ว สิ ตลาดอีโคโนมี ปึ๊บอ๋ออ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ น่าจะเป็นแบบว่าเมื่อเรามีของมาขายมันก็จะขึ้นแล้วมั้ง หุย สระน้ำ เสียงรถตำรวจนี่ก็ว่อนทั่วเมืองเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขากำลังไล่จับผู้ร้ายอะไรหรือเปล่าอุ๊ยเราไปเยี่ยมเยียนสถานีตำรวจด้วย รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะได้มาบ่อยแน่ๆนะครับ สถานีตำรวจนี่ โอ้โหรถตำรวจว่ะ โอ้โหเชี่ยมาสแตงด้วยเฮ้ยใช่ป่าวะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เอ้าตำรวจขับรถงี้ เขาน่าจะปฏิบัติหน้าที่นะล็อกรถยังไงก็ไม่รู้ฮะ อุ้ย หืม เอาล็อกด้วยเข้าไม่ได้ด้วยเอากูจะเข้าไม่ได้ ติดเข้าไปตำรวจ ตำรวจเขาทำอะไรกันนั่นแหละไม่รู้นะครับเขาทำอะไรกันอยู่นะครับปล่อยเข้าไปนะเฮ้ยแต่ว่า ไม่รถตำรวจมันช่างสวยงามจริงเลย นี่ดูภายในซะหน่อย โอ้โหย อุ้ย อืม ดูภายในเขาสิมี อะไรเนี่ยแล็ปท็อปด้วยนะครับโอ้โหอย่างเท่อะทุกคน ไปดีกว่าไปทำงานกันดีกว่าครับทุกคน เขาบอกเรามาว่างานที่ได้เงินดีคืองาน ไอเหล็กเหล็กเหล็กอะไรของเขาสักอย่างนะครับจำไม่ได้เหมือนกัน เอ่อนี่ฟักทอง ไอเราลองไปทำงานใกล้ๆก่อนไหมแบบงานอะไรใกล้ๆโอ้โห อ๋อหอยเม่นนี่แหละ นี่แหละหอยเม่นนี่แหละใกล้น่าจะใกล้สุดละ ไปกันดีกว่า โอ้โหเดี๋ยวจะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งก็วันนี้แหละตายก่อน โอ้โห ดูขับรถสิ <laughs> ดูขับรถ รู้สึกจะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งก็วันนี้แหละครับ โอ้โหโห สุดยอดจริงๆเลย Let's go อืมดีเป็นโตเกียวดีฟเลยไหม นี่หอยเม่น เอ๊ะทำไมไม่มีคนมาทำเลยวะหอยเม่น เดี๋ยวมันได้เงินน้อย ดูไงครับเงินน้อยเราไม่เกี่ยงอ๋อ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยกรมควบคุมโรคเหรอ ขอสักหน่อยละกันขอสักหน่อย โอเคนี่หอยเม่นนะครับผมกด E เพื่อเก็บหอยเม่น อ๋อเยี่ยมไปเลย หอยเม่น อันดับหนึ่งเอ้ยอะไรเนี่ยใครวางวิทยุอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่ะ โหแต่ว่าไปเนี่ยน้ำทะเลมันก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับเนี่ย ขอสักหน่อยแล้วกัน โอเคครับเราเก็บหอยเม่นมาครบสี่สิบตัวแล้วนะครับเรา อ่าก็น่าจะเอาไป process นะครับผมไข่หอยเม่นนะ process อืมโอ้โหรอนานกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมือมือมือใจเย็นมือเฮ้ยเฮ้ย อ่าโอเคครับผมเราได้ process หอยเม่นเสร็จแล้วมาเรา เราจะได้ ซูชิอุนิมานะครับผมยี่สิบอันนะเฮ้ยเศษทับทิมมาจากไหนวะเนี่ย ทำอะไรได้อะ ซูชิกินได้ไหมไม่ได้ อืมอุ้ย Exclusive Capsule คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ เอ่อลองเปิดดูดิ อ๋อ Exclusive Capsule น่าจะเป็นแบบว่าพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับ อ๋อเราได้อะไรวะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอื้อหือสะเก็ดธาตุไฟคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะไม่รู้นะครับเดี๋ยว โอเคเราไปขายกันดีกว่านะครับ ซูชิอุนิยี่สิบอัน ขายเท่าไหร่นะครับไปดูกัน นี่ โอ้ยเฮ้ย โอ้ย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  เฮ้ยไม่เป็นไร ครับเราแล้ว นี่ เอส ยู วี ไม่ต้องใช้ มันต้องไปลองตรงแบบพื้นดินนะครับ มาขายกันดีกว่า อีจอดแบบ smooth นี่ขอสักหน่อย economy อ๋ออย่างนี้นี่เอง เอ่อ item ซูชิอุนินะครับผมอ่าฟาว เดี๋ยวแต่แต่โค้ดโค้ดหลุดหรือเปล่า เขียนราคายี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งชิ้นนะครับมียี่สิบชิ้นเนาะ โอเคนะครับขายไปเลยนี่ แค่นี้เราก็ได้ตังค์มาแล้วนะครับ แต่ถามเดี๋ยวขอถามคนแถวนี้กันมันล็อกรถยังไง เอ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอ่อล็อกล็อกรถนี่ต้องทำมือเป็นรูปตัวอะไรครับ
ทำมือเป็นรูปตัวตัวยูครับตัวยู ครับ
อ่ะ เออมันมันล็อกไม่ได้อะครับ
อะไรนะ
มันมันล็อกไม่ได้อะครับ
ออกเข้าใหม่ครับตม
อ๋อโอเคครับ
ครับ
อ๋อนี่คือมันไอ้นี่ใช่ไหมครับ
มันยังไม่ได้กุญแจดิ
กุญแจมันยังไม่เข้าตัวครับกุญแจมันยังไม่เข้าตัว
อ๋อครับ
ครับ
ใช่
โอเคครับขอบคุณมากครับ แค่กุญแจยังไม่เข้าตัวก็มาว่ะ จอจริงๆเอ้า เฮ้ย airdrop airdrop คืออะไรวะน่ะ เฮ้ย airdrop ว่ะ ที่กิจกรรม airdrop อ๋อ
ใช่ผมหรือเปล่า
เอ่อไองานที่มันทำได้ทำ <laughs> ทำงานได้ได้เงินดีอะครับผมมันอยู่ที่ไหนอะครับ ว่า
อืมผมว่าตกปลาครับ
อืมที่เขานิยมกันที่ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเต็มตัวได้แปดพันฮะ
อ๋อครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
ยี่งานตกปลาว่ะทุกคน เฮ้เขาบอกว่างานตกปลานะครับเฮ้ยแต่แต่ airdrop airdrop เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอากูกดผิดอีกแล้ว กูโดนกูคันนู้นไอ้เชี่ยโทษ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  เฮ้ยอยากไปเล่นน่ะ airdrop ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน เออโหเรียบร้อย จะไปไม่ถึง airdrop แล้วนี่ เออ โอ้ยโอ้ยนั่นไง อ๋อไป airdrop ได้แล้วอ๋อ โอ้โหเชี่ยไม่เอาซะแบบไม่กล้าเข้าไปเลยเว้ย ทุกคน เชี่ย อือหือ โอ้โหเชี่ยบวกกันนัว เออ เฮ้ยเฮ้ยกูจะโดนวะนี่ เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยลองลงไปดูดิมันคืออะไรวะเขาทำอะไรกันอะ เขาทำอะไรกันอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจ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 เย็นครับใจเย็นใจเย็นผมผมมาดูเฉย ไอ้เชี่ยไม่เอากู โอ้โหเชี่ยชนกันยับกูไม่อยู่แล้ว Goodbye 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 เฮ้ยเว้ย เอ่อเข้าไปในข้างในนู้นน่าจะมีคนนะ อืม ถามใครได้บ้างเนี่ยเชี่ยหน้าแต่ละคนแบบไม่น่าถาม
ครับ พี่เข็มเล็กหน่อยครับ
สวัสดีครับ เมื่อเมื่อเมื่อกี้เขาเขาทำอะไรกันนะครับ
ทำทำอะไรครับ
เมื่อกี้ที่ไปแบบว่า
เลขห้าห้าสองหกครับ
ฮะ เมื่อเมื่อกี้ที่ไปแบบไปรวมกันตรง airdrop ครับไปทำอะไรกันนะ ผมไม่ไม่รู้
ก็เล่นแอเล่น airdrop ไหมครับลองเล่น airdrop
อ๋อ
เรียกเรียกเลยนะครับ
ใช่ครับ
ห้าสองหก
อ๋อคือคือสามารถตีกันได้ใช่ไหมครับนะ
อ่าใช่ครับถ้าแล้วแต่ว่าจะตีส่วนใหญ่ก็ลองดูตอนเช้าๆครับจะมีคนเยอะแต่ตอนนี้
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
มันจะไม่ค่อยมีคนแล้วใช่ครับ
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้ผมเข้าไปเกือบตาย
ครับผม
อ๋อนอนเตียงได้หรือเปล่า อ๋อเข้าไม่ได้อีก อืม วึบ โอ้โหโอ้โหเชี่ยมันนอนยังไงอ่ะ นี่เหรอ เอ่อนอนยังไงวะ เอ่อสวัสดีครับมันมันนอนยังไงอะครับ เตียงเนี่ยครับ
กดตัว E ค่ะ
อ๋อครับ กดตัว E ค่ะ นี่เหรอเอาคุณกดไปนะอ๋อ กดตัว E อื้อหือเตียงนุ่มๆสบายๆ อืม ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกัน นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับผมทุกคนแต่ อี พี นี้ก็ สะบักสะบอมเอาเรื่องนะครับผม เกือบเอาชีวิตไม่รอดจาก airdrop โอเคครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็ จบกันเพียงแค่นี้นะครับผมไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผมบ๊ายบาย